สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มีคุณผู้ชมนะคะ มี FC นะคะ ช่องอ้อยคั้นน้ำชัยภูมิสอบถามเข้ามาว่า อ้อยที่ล้างเสร็จแล้วที่จะเอาไปหีบที่จะเอาไปคั้นนะคะ พักไว้นานแค่ไหนนะคะ พักไว้นานแค่ไหนหลังจากที่ล้างเสร็จนะคะ ก็คือ พักแค่ให้สะเด็ดน้ำนะคะ พักแค่ให้สะเด็ดน้ำคือเราเอาใส่เข่งอะค่ะ คุณผู้ชม มันจะมีรูอยู่แล้ว น้ำมันก็จะไหลออกตามรูอยู่แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องพักนานนะคะ ก็คือแค่ล้างเสร็จพักประมาณ 5 นาที 10 นาที ระหว่างที่พักอ้อยก็คือเราจะเตรียมเกี่ยวกับ เครื่องคั้นใช่ไหมคะ เราจะล้างเครื่องคั้น เราจะล้างที่รองคั้นนะคะ จะล้าง ถังใส่น้ำอ้อยอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็เป็นเวลาที่พอดีกันนะคะ ระหว่างที่เรารออ้อยนะคะ ก็จะเตรียมอุปกรณ์การคั้นเนาะ มันก็จะพอดีกันนะคะ มันก็ต้องไม่ต้องเสียเวลาในการยืนรอหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ เราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นรอได้นะคะ นี่ก็เป็นอ้อยที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ เพิ่งล้างเสร็จตะกี้นะคะ เนี่ยเพิ่งล้างเสร็จตะกี้นะคะ นี่ก็เปลี่ยนน้ำใหม่แล้วนะคะ ล้างรอบเดียวแล้วค่ะ ล้างรอบเดียวนะคะ ก็จะได้ลำอ้อยแบบนี้แหละเนาะ ลำอ้อยก็จะสะอาดขึ้นหลังจากที่เราล้างเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้ หน้าสีนวลนะคะลดเยอะมากนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นอ้อยที่ เตรียมไว้ให้ลูกค้านะคะ อ้อยที่เตรียมไว้ให้ลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะเอาไปคั้นน้ำนะคะ นี่คือกองละ100กิโลนะคะ นี่คือกองละ100กิโลคือเราแนะนำว่าถ้าอยู่ไม่ไกลเรามาก ไม่ต้องเอาอ้อยไปสต็อกเยอะค่ะ ก็คือวันสองวันก็แวะมาเอาใหม่ได้นะคะ ไม่ต้องเอาอ้อยไปสต็อกเยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหานะคะ เดี๋ยวจะเกิดการแบบว่าเก็บอ้อยไว้นานแล้วข้อแดง คั้นไม่หมดแล้วจะมีปัญหาเดี๋ยวจะขาดทุนนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าอยู่ใกล้ๆเราไม่ต้องสต็อกอ้อยเยอะ ก็คือเอาตามที่เราจะคั้นหมดนะคะ2 วัน 2 วัน100 กิโลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ที่จะเอาอ้อยไปคั้นนะคะ อันนี้ส่วนปลายเราตัดออกให้หมดแล้วนะคะ ส่วนปลายเราตัดออกให้หมดแล้ว เราตัดปลายออกเยอะพอสมควรนะคะ ตัดตั้งแต่ที่ไร่เลย แล้วก็ เราจะคัดลำให้นะคะลำอ้อยก็จะไม่มีลำเล็กๆเนาะก็จะลำค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอนะคะ ที่จะให้เอาไปคั้น ปลายคือเราตัดออกให้หมดแล้วนะคะ นี่นะคะ ตัดออกให้หมดแล้ว ก็คือเราเทสเราคั้นเราใช้อ้อยแปลงเดียวกันกับที่เราให้ พี่น้องนะคะ หรือแบ่งให้ลูกค้าเอาไปคั้นก็คือสามารถ เอาไปคั้นได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องสี ไม่มีปัญหาเรื่องรสชาติ ไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพนะคะ แต่ว่าวิธีการของแต่ละท่านนั้นก็จะแตกต่างกันไปนะคะ วิธีการคั้นนะคะ กระบวนการตอนการคั้นตั้งแต่การปอกเปลือกเนาะมันก็จะแตกต่างกันไปแล้วแต่แต่ละไร่ อันนี้ ที่เห็นปลายๆอันนี้คือ เป็นพันธุ์สีสำโรงนะคะ ปลายๆเนี่ยเป็นพันธุ์สีสำโรง อันนี้คือเมื่อวานพ่อตัดมาให้ก็เลยพ่อจะ ตัดกอที่ยังไม่แก่มากออก เอามาให้เรานะคะ ก็เลยจะมีปัญหาเรื่องที่แบบว่า อ้อยยังอ่อนอยู่นะคะ อ้อยต้องลอกกาบไว้นะคะ เพื่อที่จะให้อ้อยแก่นะคะ แล้วในส่วนปลายตรงนี้เราจะไม่ได้เอาไปทิ้งนะคะ แล้วส่วนที่เป็นหนอนตรงนี้เราก็ไม่ได้ทิ้ง เราจะเอาไปเลี้ยงหนูนาของเราต่อนะคะ สำหรับ อ้อยนะคะที่ลูกค้าจะซื้อไปคั้น เราได้แถมไว้แล้วนะคะ ได้แถมกันเสียกันแมง แมงก็จะไม่เยอะนะคะ เพราะเราคัดมาตั้งแต่ในไร่นะเราคัดมาตั้งแต่ในไร่ค่ะลำที่เป็นแมงก็จะไม่เยอะจะไม่เสียหายเยอะนะคะ อันนี้เป็นส่วนของเราที่ใช้เอง ส่วนของเราที่ใช้เองนะคะ ในส่วนของลูกค้าเราจะคัดอีกแบบนึงนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพ เพราะว่าเราทดสอบ เราคั้น เราใช้แปลงเดียวกันกับลูกค้าทั้งหมดนะคะ จะไม่มีปัญหาเรื่องคุณภาพเรื่องสีเรื่องกลิ่นนะคะ จะไม่มีปัญหา แต่ในเรื่องของ กระบวนการตั้งแต่การปอกอ้อย การคั้นการล้างอันนี้แล้วแต่วิธีการของใครของมันนะคะ จะทำตามเราก็ได้ หรือจะไม่ทำตามเราก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่นะคะ ของเราเราทำแบบนี้ผลลัพธ์เราได้แบบนี้เราก็แนะนำไปแล้วก็บอกไปค่ะ แต่ถ้า ลูกค้าจะเอาไปทำแบบอื่น อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะ มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นเทคนิคมันเป็นวิธีการของแต่ละคนเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะคั้นให้ดูนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมของก่อนนะคะ